สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Valkyrious นะครับ เป็นเกมของค่าย WEMIX นะครับ เป็นเกมแบบ เกมการ์ดนะ แล้วก็เป็น Play to Earn ด้วย บางคนบอกพอเป็นเกมการ์ดแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ค่อยชอบนะ แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมการ์ดที่สนุกจริงๆนะ แล้วก็เล่นง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าหน้าตาเกมประมาณไหน แต่ว่าบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมแบบแนวตั้งนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมแบบแนวกระดานเนาะ เป็นต้องวางการ์ดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเกมแบบแนวตั้ง แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดมือถือใครนะครับ สามารถที่จะหมุนจอได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะหมุนเล่นได้เหมือนกันนะครับ โอเค อ่ะ หลักๆนะครับของเกมนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันก็คือมีของส่วนของเรื่องราวนะครับ ก็คือตรงนี้นะ เราก็เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ เป็นการฝึกมือของเรานะครับ แล้วก็ เป็นทัวร์นาเมนต์นะครับ แล้วก็เป็น arena นะครับ อันนี้คือให้ดู การเข้า arena เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่า gameplay ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้เล่นให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ไม่ยากเลยนะครับ เราก็แค่ใส่ตัวละครเข้าไปนะครับ
Thank you for the support.
หรือการ์ดเข้าไปนั่นแหละนะครับ แต่ว่าการ์ดแต่ละตัวนะครับ จะมีความสามารถของเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ
Thing.
แต่ว่าเราก็ต้องศึกษานะว่าการ์ดของเราแต่ละตัวเนี่ยนะครับ มีความสามารถอะไรบ้างนะครับ
And now, my
เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่แน่ใจ ว่า
This is what you should do here.
เกมนี้จะชนะหรือเปล่านะ
Does it work?
Thank you for the support.
อันนี้เล่นกันให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ ขนาดรีวิวเนี่ย
Demonstration.
นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะครับ
I'm hungry.
สำหรับ การไต่แรงการ เล่น arena นะครับ
Thank you for the support.
นะ
This is what you should do here.
แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับว่า
Demonstration.
มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอ จบ เกมนี้ก่อนละกัน น่าจะลงผิดฝั่งไปแล้วนะครับ
That was an out? Secured the point of and now,
น่าจะแพ้แล้วครับ
Thank you for the support.
Does it work?
I wasn't informed of.
เขาพลังโจมตีตั้ง7นะตัวนี้แล้วก็เลือด3นะครับ แต่เขาต้องตีให้เราตายก่อนนะสุดท้ายแล้วเขาจะมาตีเราตัวนี้นะครับถ้าเขามาตีเราถึงตรงนี้หรือว่าเราไม่มีการ์ดแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะแพ้ไปเลยนะครับ
Bullets heading your way.
Thank you for the support.
แล้วมันก็จะมีเกียรติพลังตรงนี้นะชาร์จนะครับในการที่จะลงตัวละครลงการ์ดของเรานั่นเอง
<laughs>
นะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้ว
Demonstration.
เราน่าจะแพ้แล้ว
Let's get a move on.
นะครับ
I can't stop yet.
หมดแล้วเราไม่เหลือการ์ดที่จะลงนะเราเหลือตรงนี้คือแต่ว่ามันต้องรอชาร์จก่อน นะครับ ซึ่งเขามี2ตัว
Is it work? I wasn't informed of this.
อย่างเงี้ย เราจะลงทันไหมดูก่อน
And that's it.
ลงไป ไม่ทันแล้วครับเห็นไหมเขาตีเราได้ละโอเค เห็นไหมครับก็จะได้เหรียญด้วยนะครับเหรียญตัวนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าแพ้เราจะได้10เหรียญถ้าจะชนะนะครับได้20เหรียญนะอันนี้เป็น gameplay ให้ดูคร่าวๆเนาะนะครับก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ3ฟีเจอร์นะครับเป็นของส่วนของเรื่องราวนะครับทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็ arena นะครับ ประมาณนี้ นะ ไม่แน่ใจในอนาคตข้างหน้านะครับจะมีฟีเจอร์อื่นๆเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้มีประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของเรื่องราวเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยที่รีวิวตอนนี้เนี่ยนะครับเปิดแค่ถึงด่าน 3นะครับด่าน4ยังเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่า ต้องรออีก3วันถึงจะเปิดนะครับเขาก็ค่อยๆเปิดค่อยๆปล่อยออกมาเนาะ โอเค และการที่เกมนี้นะครับเป็นเกม NFT แบบ Play to Earn นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า มีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอพูดถึง ตัวละครนิดนึงก่อนนะครับตัวละครของเรานะครับหรือการ์ดของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวผู้หญิงนะครับมันจะมีเรื่องราวของเขาอยู่เกี่ยวกับตัวผู้หญิงพวกนี้แหละนะครับแล้วก็ ในหน้าจัดทีมนะครับเราสามารถจัดทีมได้ทั้งหมดใน1ทีมก็คือมี8การ์ดนะครับแต่ว่าการ์ดเนี่ยมันจะ ขึ้นมาสลับกันไป นะครับ แต่ละตัวนะครับมีความสามารถเราเข้าไปดูได้สมมุติอย่างเช่น ตัวนี้ละกันลิซ่านะครับ นะลิซ่าเนี่ยเวลาเราดูนะครับเราดูในส่วนของตรงนี้ นะครับ เลเวลนะครับแล้วก็ค่า cost ที่จะต้องจ่ายก็คือไอแถบชาร์จพลังข้างล่างเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ เราต้องให้ขึ้นมาถึง4หลอดก่อนนะครับเราถึงจะ ปล่อยลิซ่าออกไปได้ เนาะ แล้วก็อันนี้คือพลังโจมตีนะครับ อันนี้คือพลังชีวิต นะครับ แล้วก็ skill ของเขาเนี่ยนะครับ ก็คือ full swing นะครับ ความสามารถของเขาก็คือเมื่อจัดวางจะสร้างความเสียหาย 1 แก่ศัตรูด้านหน้าและมอบมึนงง 6 วินาที ก็คือเดี๋ยวไปดูรูปตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ เขาจะมีรูปตัวอย่างให้ดูด้วยนะ เนี่ยสมมุติว่าพอเราปล่อยการ์ดลงไปนะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะเนี่ยพอเราปล่อยการ์ดลิซ่าลงไปปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะตีข้างหน้าเลย 1 ที นะครับ แล้วติดมึนงงด้วยนะครับ ดูอีกทีนึงนะ พอลงการ์ดปุ๊บตีเลยนะครับ แล้วติดมึนงงด้วย ติดมึนงงคืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะการ์ดใบนั้นไม่สามารถที่จะทำ อะไรได้เลย 6 วินาทีด้วยกัน ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมใช้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับว่าความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยนะครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปดูคลิกไปดูอย่างนี้ได้เลยนะครับ ไปอ่านดูแล้วก็ไปดูตัวอย่างอย่างนี้ได้นะครับ ทุกตัวมีหมดนะครับ ทุกตัวมีหมดอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างสมมติไปดูตัวเรเน่แล้วกันนะครับ แล้วก็ไปดูตรงนี้นะครับ เครื่องหมายคำถามตรงนี้ นะครับ เนี่ย เห็นไหมเขาจะมีบอกแต่ตัวนี้ก็คือ จะเติม cooldown ให้กับตัวเอง นะครับ เห็นปะ คือจะมีบอกหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีพลังโจมตีพลัง เลือดอะไรเงี้ยบอกหมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ในการต่อสู้เนาะ นะครับ ในเรื่องของ arena นะครับ เรามาดูกดเครื่องหมาย กดเครื่องหมายคำถามตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับ เราสามารถที่จะมาดูได้ว่าผลมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้รางวัลอะไรกับเราบ้างนะครับเขาก็บอกว่าเมื่อชนะนะครับจะได้ 20 เหรียญ นะครับ 20 เหรียญเซนนะครับ แล้วก็ ขอโทษที น่าจะเซนีนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ นะจะได้ 20 เหรียญตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า แพ้นะครับจะได้ 10 เหรียญ โอเคไหมครับ เหรียญตรงนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเราสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถที่จะ เอาไปแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้ก็คือศูนย์แลกเปลี่ยนโทเค็นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลย นะครับศูนย์แลกเปลี่ยนโทเค็นตรงนี้เขาก็จะบอกว่า ตอนนี้แลกได้
Oh,
1 ต่อ
it gets lonely when I practice alone.
100 นะครับ1 ต่อ 100 ก็คือแลกจากเหรียญเซนตรงนี้แหละครับตัว Z ตัวนี้เหรียญจากแลกจากเหรียญเซนเป็นเหรียญ Valkyrium นะครับ ซึ่ง ก็คือใช้100ต่อ1ใช้100เซนนะครับต่อ1 Valkyrium 100 เหรียญ เซนนะครับแลกได้1 Valkyrium 1 Valkyrium นะครับตอนนี้มีราคาประมาณ ตีกลมๆก็คือ1ดอลแหละนะครับประมาณ1ดอลลาร์ก็คือประมาณ35 บาทละกันเนาะ นะครับประมาณนี้เลย
Gets lonely when I practice alone.
นะครับ แล้วก็ตอนที่เราแลกเนี่ยเราจะเสียค่าผสมอีก5เซน นะครับ นะสมมติผมกดให้ดูนะตอนนี้ ผมมีอยู่115ถ้าผมกด max เลยผมจะได้แค่1เหรียญนะครับแล้วก็ต้องเสีย5เซนด้วย นะครับประมาณนี้แล้วก็สามารถที่จะถอนออกได้เลยถ้า เราเติมแพ็คนะครับเติมแพ็ค275พอดีผมเติมไปแล้วนะครับ เข้าไปดูร้านค้ามันจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงอะเนาะเพราะตอนนี้มันน่าจะไม่มีแล้ว นะครับเดี๋ยวนะจะขออนุญาตดูก่อนนะมันน่าจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเติมไปแล้วนะครับก็คือมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นแพ็คเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยน นะครับจำชื่อเต็มๆไม่ได้เนาะ นะครับแต่ว่าเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนก็คือราคา275 บาทเลยนะครับเราสามารถที่จะเติมจากสมมุติว่าเพื่อนๆเล่นผ่าน Play Store นะครับก็เติมเหมือนเติมเกมปกตินั่นแหละนะครับเติมผ่าน Play Store ได้เลยนะครับตัดบัตรตัดอะไรได้เลยนะครับ275 บาทแต่ว่าเราสามารถที่จะทำเงินได้ก็คือ ในการต่อสู้ Arena เนี่ยนะครับ เขาจะให้ มาทั้งหมดเนี่ยต่อวันนะประมาณ 6 ครั้งนะครับฟรีๆนะครับแล้วก็รวมกับการดูโฆษณาอีก โควต้าอีก 4 ครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะได้ทั้งหมดวันหนึ่งก็คือ10 ครั้งด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าได้10 ครั้งเนี่ยนะครับถ้าสมมติกรณีที่เราชนะหมดเลยนะครับ
Oh,
เราชนะหมดเลยนะ ครับ
it gets lonely when I practice alone.
เราจะได้ 200 เหรียญเซนถูกไหมครับเราจะได้200เซน200เซนนะครับถ้าเราไปแลก จากหน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปแลกเหรียญ นะครับ เราจะได้กี่เหรียญครับเราจะได้ทั้งหมด2เหรียญ Valkyrium 2เหรียญ Valkyrium ก็มีค่าเท่ากับ ประมาณ70 บาท ถูกไหมครับ70 บาท ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเนาะเล่นไม่กี่วันเองนะครับก็จะครอบคลุม275 บาทที่เราเติมไปแล้วนะครับ แต่นั่นคือกรณีที่ชนะหมดนะแต่ถ้าสมมุติว่าเราชนะไม่หมดเราแพ้นะครับเราแพ้เราได้กี่เหรียญครับ แพ้เราจะได้10เหรียญ นะครับถ้าเราแพ้เราได้10เหรียญ สมมุติเราได้10เหรียญก็เท่ากับวันหนึ่งเราได้ครึ่งหนึ่งอ่ะ35 บาทนะครับแต่นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่า เราแพ้ทุกตาเลยนะแต่จริงๆแล้วเราอาจจะมีแพ้มีชนะบ้างก็เฉลี่ยกันไป นะครับ ถ้าสมมติเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก แพ้บ้างชนะบ้าง แล้วตกได้เหรียญกว่าๆนะครับ ก็ได้ประมาณสัก 50 บาทแล้วกันกลมๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ 5-6 วันอ่ะ6วันละกัน 6 วันก็น่าจะครอบคลุม 275 บาทที่เราเติมไปแล้วนะครับ และสามารถที่จะถอนได้ทุกวันด้วยนะครับสำหรับคนที่เติมเนาะ275 บาท แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เติมนะครับ ไม่ได้เติม ช่วงแรกอะนะครับ มันก็จะ ไม่ได้ 2 เหรียญแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูนิดนึง ละกัน ไปดูตรง season นะครับ ไปดูตรง season ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เขาบอกว่าไอ season ตรงนี้เราเหลืออีก 9 วันด้วยกันนะครับ เขาจะ เอาอันดับ1ถึง25 นะครับ เพื่อเลื่อนชั้นขึ้นไป นะครับ ไปอยู่ระดับ Silver นะครับ ไปดูตรงรางวัลตรงนี้ครับ นี่ครับเขามีบอกเลยรางวัล มีอะไรบ้าง นะครับ เห็นไหมน่าสนใจไหมครับ
Would you like to check your rank?
นะครับ โอเค ไปดู season อีกทีนึงนะครับ ไปดู season pass ด้วยseason pass ก็มีข้อมูลอยู่นะครับ รับรางวัลอะไรก็ประมาณนี้ด้วย นะ เกมน่าเล่นมากครับ เกมภาพสวยมาก นะครับ เดี๋ยวกดให้เพื่อนๆดูทุกอันเลยนะครับ ก็จะมีรางวัลอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ นะครับเนี่ยเห็นไหมหน้าตาจังประมาณนี้นะครับ มีรางวัลเช็คชื่อด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นโฆษณาเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูตรงนี้นิดนึงครับ นะครับ วันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะ คะแนนตอนนี้นะครับ ก็ ตอนนี้อันนี้คือคะแนนนะครับ อันนี้คืออันดับเนาะอันนี้ ของผมได้0คะแนนนะครับ แล้วก็อยู่อันดับ 43 เดี๋ยวหลังจากอัดคลิปนี้เดี๋ยวจะเล่น ต่อเลยนะครับ แล้วก็เขาจะเอาอันดับ1ถึง25เนาะ1ถึง25นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ถึงจะเลื่อนไปเป็นระดับ Silver ได้นะครับ
Welcome. I've been waiting for you.
แล้วเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนอื่นๆอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปดูซีซั่นกันอีกทีหนึ่งนะครับ คืออย่างนี้ครับว่า เกมเนี้ยนะครับในส่วนของซีซั่นเนี่ยเหมือนเขาจะจัดเป็นกลุ่ม นะครับ จัดเป็นกลุ่มนะ กลุ่มหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ครับ ไม่รู้มีกี่คนแหละ แต่ว่าเขาจะเอาอันดับดีที่สุด1ถึง25นะครับหรือ9วันแหละนะครับ เอาอันดับ1ถึง25เข้าไปอยู่เข้าเลื่อนชั้นนั่นแหละนะครับ เลื่อน ชั้นไปอยู่ระดับ Silver พออยู่ระดับ
Would you like to check your rank?
Silver เนี่ยนะครับ เราก็จะไปเจอคนที่ อยู่ ระดับ1ถึง25 ที่เลื่อนขึ้นมาเนี่ยจากกลุ่มอื่น เข้ามารวมอยู่ ในกลุ่มนั้นอีกนะครับ แล้วก็จะแข่งกันอีก แล้วก็เอาอันดับดีที่สุดอีกนะครับ เลื่อนขึ้นไประดับถัดไปอีกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้คือเกมเนี่ยมันน่าสนใจอย่างนี้แหละครับ แล้วก็พูดง่ายๆคือเราก็จะเจอคนที่เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ
Would you like to check your rank?
โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือการส่วนสุดท้ายนะครับคือการอัญเชิญนะครับ อัญเชิญอันนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่ 3 อันด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นใช้แบบ โซนะครับ โซก็คือตัวนี้นะ ด้านบนตัวนี้เนี่ยนะครับ นะเราสามารถที่จะอัญเชิญได้ แล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นเหรียญตัวนี้ละนะครับ เหรียญสีฟ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ หรือหินตรงนี้นะครับ ก็ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 อันนะครับ อันแรกคืออัน pick up นะครับ อันที่ 2 คือทั่วไปนะครับ ถ้า pick up เนี่ยนะครับ เขาก็จะ มีตัวละครเหมือนอยู่หน้าตู้อย่างเงี้ยนะครับ 2 ตัวคือเหมือนว่า เป็นตัวละครที่น่าจะเปิดได้ง่าย นะครับ แต่ถ้าทั่วไปก็คือ สุ่มทุกตัวเลยนะครับ เราไปดูอัตราก็ได้นะ ตรงนี้นะเขาก็จะมีบอกอยู่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับให้สะสมไปสักถึง 3,000 ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดทีเดียวนะครับ เห็นไหม ลองดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าตรง Pick up นะครับ เราเข้าตรงเครื่องหมายคำถามนะครับ เราจะเห็นว่าอย่างตัวหน้าตู้เนี่ยก็คือเคส เนี่ยจะมีโอกาสออกถึง 1.5% เลย นะครับ สำหรับตู้นี้นะ แล้วก็เอมิลี่ 4% นะครับ กลับไปนิดนึง ถ้าไปดูตรงทั่วไป นะครับ ก็คือเท่ากันหมดเลย นะครับ เคสก็เหลือ 0.8 เห็นปะ เพราะนั้นอันนี้คือไม่ได้เจาะจงว่าตัวใดตัวหนึ่งแต่ว่า เผื่อเราอยากได้ตัวอื่นๆนะครับเราก็มาเปิดตู้นี้แต่ถ้าเกิดเราต้องการได้ตัวตามที่อยู่หน้าตู้นะครับเราเข้ามาเปิดที่ Pick Up ดีกว่า นะครับ ก็เกมนี้ต้องบอกว่าสนุกจริงๆนะครับเล่นแล้วสนุกลองเล่นดูนะครับลองเล่นดูแล้วกันนะครับมันมีตอนนี้มีประมาณสัก3ฟีเจอร์ให้เล่นกันแล้วก็มีตัวละครค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเค แล้วก็มีของแจก อะไรอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ มีแล้วก็มีแพ็คเสียตังอะไรอีกนะครับ ลองเข้ามาดูลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับของนิดนึง โอเค ก็หลักๆนะครับประมาณนี้ละกันเนาะ นะเกมนี้เพิ่งจะเปิดได้ไม่กี่วันเองนะครับแล้วก็ยังเป็นเกมที่ถือว่า เอิร์นได้ดีทีเดียวนะครับ นะแล้วก็ ใช้ต้นทุนไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับแล้วก็การเติมมันก็ได้ อะไรมากขึ้นเนาะนะก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอ้แล้วก็เดี๋ยวพอซีซั่นถัดไปนะครับจากเดิมที่เราถอนได้2เหรียญใช่ไหมครับ เราก็จะได้มากขึ้นเนาะเป็น4เหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นโอเคก็แต่ว่าสายฟรีถามว่าเล่นได้ไหมสายฟรีก็ยังเล่นได้นะครับ ยังเล่นได้แต่ว่าต้องไปลุ้นการถอนเหรียญในซีซั่นที่2นะครับ ซีซั่นแรกไม่ได้นะครับต้องไปซีซั่นที่2นะต้องรอซีซั่น2เลยแต่ถ้าเกิดคนที่เติม275บาทเนี่ยนะครับ อันนี้สามารถที่จะถอนได้เลยนะครับถอนได้ตั้งแต่วันแรกเลย นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยววันหลังนะครับคลิปถัดไปนะครับจะมาเจาะลึก ตัวละครหรือความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยนะครับความสามารถของการ์ดแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูด้วยโอเคครับงั้นคลิปนี้นะครับก็เป็นการรีวิวประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ โอเคก็คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับเป็นเพียงคลิปมารีวิวมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับโอเคครับงั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดี
Oh, gets lonely when I practice alone.
ครับ